สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดกำลังประชุมเกี่ยวกับอนาคตของ เด เคอา ว่าต่อสัญญาใหม่กับเขาหรือไม่ โดยสโมสรแมนยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศว่าผลประกอบการซีซั่นล่าสุดมีหนี้มากขึ้น และทำให้สโมสรมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น และก็ต้องเสียค่าเหนื่อยมหาศาลของนักเตะนั่นเอง ดาบิด เด เคอา ตอนนี้สโมสรกำลังพิจารณาในการขยายสัญญาเขาออกไป เดอะเทเลกราฟได้ออกมาเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดไม่เห็นด้วยที่จะขยายสัญญาออกไป โดยปัจจุบัน เด เคอา รับค่าเหนื่อยในระดับท็อปของทีมเลยทีเดียว โดยรับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ตอนนี้อายุของเขาค่อนข้างเยอะแล้วทำให้บอร์ดบริหารกำลังพิจารณาว่า เด เคอา มีความเหมาะสมที่จะขยายสัญญาออกไปหรือไม่ เด เคอา ยังคงเหลือสัญญากับสโมสรอีก หก เดือน และออปชั่นเสริมในการขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปี หาก เด เคอา สามารถพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเหมาะสมที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป ทางบอร์ดบริหารก็พร้อมที่ต่อสัญญาเขาออกไป แต่อย่างไรก็ตามหากผลงานเขาไม่ดี เด เคอา จะอาจจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดจนถึงสิ้นฤดูกาลนี้เท่านั้น และตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็กำลังหาผู้รักษาประตูคนใหม่อยู่นั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย